สวัสดีครับ อู่สมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ มื้อนี้ก็มาหากินข้าวปลาอีกแล้วครับ มาอยู่โรงรถของทีมงานณัฐพลครับ ดำซิ่งครับ เห็นว่าตัวแรงครับ เบรกแตกครับ บ่กล้าขับไปอู่ครับ ก็เลยได้ออกมาเฮ็ดทางนอกนะครับ มันก็แตกอีหลีแหละครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่ามันแตกส่ำใดครับ ก็ได้รื้อออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ล้างทำความสะอาดกระบอกเบรกไว้แล้วครับ อันนี้ก็สิเป็นยางเบรกนะครับ ยางเบรกแตกอีหลีครับ นี่ครับ ยางมันใส่แบบปิ้นไปเลยครับนี่ ตั้งแต่ซ่อมรถมาก็มีอยู่คันนี้แหละครับ ขาดขนาดนี้นะครับ ส่วนมากก็มีแค่รั่วซื่อๆนะครับ มันสึกแล้วก็รั่วครับ แต่มีคันนี้แหละครับ โหดร้ายแฮงครับ พวกขาดจนปิ้นนะครับ จั่งซี้ขับบ่ได้นะครับ เบรกจั่งใดก็บ่มีเบรกครับ เบรกบ่อยู่ครับ เพราะมันร่วงเลยนะครับ มีแต่อันแบบสาหัสเลยครับ มีอันนี้แหละครับ สาหัสกว่าหมู่นะครับ ผมก็สิได้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ นี่คือของใหม่นะครับ มันก็สิเป็นแบบนี้นะครับ ของเก่ามันก็สิสึกๆแน่ๆครับนี่ กบๆลงไปครับ หมดสภาพครับแบบนี้ ใส่บ่ได้นะครับ ดีนะครับ เป็นรถที่แล่นนำทางเรียบนะครับ บ่ได้แล่นขึ้นมอขึ้นเขานะครับ ถ้าขึ้นมอขึ้นเขากันเป็นอาการจั่งซี้ก็เรียบร้อยนะครับ ตัวไผตัวมันครับ รถดีบ่ดีอยู่บ่อยู่ก็อยู่นำเบรกนี่แหละครับ เอาชีวิตฝากไว้กับเบรกหม่องเดียวนี่แหละครับ คนขับรถครับ แม่นคือเขาว่าล่ะครับ ขาหนึ่งอยู่ในคุกครับ ขาหนึ่งอยู่ในโลงครับ บ่ได้ยืนหม่องดีจักเทื่อครับ พลาดมาก็คือจบนะครับ นะครับ อาชีพขับรถครับ ต้องเช็คดีๆนะครับ มันจะได้ปลอดภัยตลอดเส้นทางนะครับ นี่ก็เดี๋ยวผมทำการประกอบให้เพิ่นไปแล่นงานนะครับ เพราะว่าเป็นรถดำนะครับ ช่วงนี้ก็หันงานตั้งแต่น้อยๆนะครับ ช่วงหน้าฝนครับ มันบ่คือช่วงหน้าแล้งนะครับ รถคันมีงานก็ต้องฟ้าวไปแล่นนะครับ เพื่อหาเงินนะครับเนาะ ชีวิตคนสมัยก็อยู่ได้นำเงินนี่แหละครับ บ่มีเงินก็อยู่บ่ได้ครับ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ